ส่งงานครับ Accord G8 2.4 นะฮะ คันนี้ เข้ามาจูนเก็บ ระบบแก๊สนะฮะ <coughs> เปลี่ยน หัวฉีด เปลี่ยนหม้อต้มมาใหม่นะฮะ ของเดิมมันไม่พอ นะครับ โอเคก็จูนเก็บให้ฟรีนะครับ ผมรับจูนแก๊ส real time คันละ 2,000 บาทนะฮะ ก็ หลังจูนก็เหมือน remap ทุกอย่างนะครับ จูนเก็บฟรีนะครับ ไม่คิดเงินเพิ่ม นะฮะ อ่ะ ยกเว้นแต่เปลี่ยนกล่องนะ โอเค ก็ จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AM ไวแมนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ จับส่วนผสมแก๊สด้วยนะครับพอแก๊สก็เป็นเชื้อเพลิงเหมือนกันนะ โอเค ก็จูนสดจูนถนนจริงนะฮะ ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ ไม่ได้จูน5นาที10นาทีนะ ไม่ได้เบิ้ลอยู่กับที่นะครับ ไม่แค่ auto จูนนะ เดี๋ยวจะบอกว่า มันจูนละเอียดกว่า remap เยอะ นะ จูนตามขาคันเร่งนะครับ จูนตามขาคันเร่งหมดเลย นะฮะ โหลดต่ำโหลดกลางโหลดสูง นะ โอเค เดี๋ยว ดู speed test นะครับ แก๊สนะ เปิดแอร์ไป มีแก๊สนะครับ โอ้โห ไงล่ะ LPG ล่ะ โอ้โห อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord G8 2.4 นะครับ และใช้แก๊สด้วยนะฮะ คันนี้ล้อ18 นะครับ มีท่อนะ มีท่อ มีท่อ นะฮะ ก็ลองดูครับว่า แตกต่างจากรถท่านยังไง อันนี้คือแก๊สนะ แก๊สตลอดเลยนะครับ คันนี้ก็ พี่เขาจัดชุดใหญ่ไปแล้วนะครับ มี remap ไปแล้ว แล้วก็จูนแก๊สเพิ่มนะฮะ ก็ไปเปลี่ยน หัวฉีดกับหม้อต้มมาใหม่นะ ก็จูนเก็บให้ใหม่ฟรีนะครับ ก็ P-Tuned จูนแก๊สนะฮะ คันละ 2,000 นะครับ จูน real time นะฮะ วิ่งจูนถนนนะครับ ไม่ใช่เบิ้ลจูนอยู่กับที่นะครับ ไม่ใช่แค่ auto จูนนะฮะ จูนตามขาคันเร่งทุกอย่าง นะครับ แล้วก็มีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอยนะครับรั้วสีน้ำเงิน นะฮะอีกที่คือลำลูกกาคลอง7ครับที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะผมทำที่บ้านผมเองผมรับเฉพาะงานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะครับ แล้วก็มีจูนนอกสถานที่นะครับแก๊สผมก็รับจูนนอกสถานที่นะ หลักๆขอเน้นเป็น Honda กับ Toyota ก่อนละกันนะฮะ ยี่ห้ออื่นก็จูนได้นะครับแต่ หลักๆขอเป็น Honda Toyota ดีกว่า นะ โอเคก็ จูนนอกสถานที่ จูนนอกสถานที่บวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง3ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map นะครับพิมพ์ P-Tuned Remap Honda เจอทั้ง3ช่องทางเลยนะครับทั้ง3ช่องทางผมก็แนบเบอร์ไว้ให้แล้วนะฮะสามารถ add ไลน์ได้เลย นะครับโอเคก็ส่งงานครับสำหรับ Accord G8 2.4 นะครับ จูนเก็บ แก๊ส LPG นะฮะ ยี่ห้อ Energy Reform นะครับ โอเคขอบคุณครับ